สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอนะคะ แปลกตานิดนึงวันนี้ <laughs> เอ๊ะเล่น Ragnarok ด้วยเหรอ คือไอเล่น Ragnarok มาก็สักพักหนึ่ง แล้วก็เกิดคำถามขึ้นในใจว่าแบบไอเกมเนี่ยกล่อง Elite ปะกล่องสีเงินอะ มันมีใบบวกบ้างหรือเปล่า ใช่ ไอก็เลยเอาน้องตัวเด็กมาทำการเก็บกล่องให้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่อง แล้วมาเปิดดูว่าในหนึ่งร้อยกล่องเนี้ยค่ะ จะมีใบบวกให้เราบ้างหรือเปล่า ก็มาดูกันเลย เดี๋ยวอย่างแรกนะคะ เราต้องไปเอา เอ่อกล่องของเราก่อน คือตอนแรกอะค่ะ ไอก็จะเอาแบบตัวหลักมาเดินเก็บ ไม่ใช่เดินเก็บสิ มาเก็บอยู่นะ แต่มันเป็นกล่องที่เติบโตพอสมควรแบบทำให้เราพอมีกินมีใช้ในแต่ละวันอะก็เลย ต้องใช้ตัวเด็กจริงๆ เอ๊ะ แล้วทำไม ผมมีเก้าสิบเก้าไม่เป็นไรเก้าสิบเก้า <laughs> อีกกล่องนึงไม่เป็นไรทุกคนเก้าสิบเก้าปัดขึ้นเป็นหนึ่งร้อย แล้วกลับมุมเดิมมันค่อนข้างจะสวยงาม หนึ่งร้อยกล่องอะทุกคนมันต้องได้ปะ แต่เอาจริงนะ <laughs> ไอเล่นมาตั้งแต่เดือนกุมภาปะเกมมันเปิดกุมภาไอเล่นแบบช้ากว่าเกมเปิดไปนิดนึงไม่ได้เล่นวันแรกเพราะไม่ทราบข่าว ก็พอทราบข่าวก็แบบสมัครเลย คือไอเล่นตัวหลักอะตั้งแต่เดือนกุมภา ไอก็เล่นทุกวันนะแบบเก็บกล่องทุกแทบทุกวันไม่กล้าเคลมว่าเล่นทุกวัน แต่ว่าน่ะมันไม่ได้ใบบวกเลยนะเป็นไปได้ยังไงอะมันเป็นทุกคนป่ะหรือมันเป็นแค่ของไอ โอเค เปิดทีละห้าอ้าว ได้ทีละหนึ่งมิชชิลอันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าเราใช้ในการบวกของกิลใช่ไหมดีดี สองเอ้ยอันนี้ดีอันนี้แพง เอิ่ม คือถ้าจะบอกว่ามันดีถ้าถ้าปุ่มมองในมุมตัวหลักอะก็ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่พอมีราคาใช่ไหม แล้วเราก็เอาตัวเด็กดึงไงแต่อันนี้มันตัวเด็กแล้วเราจะเอาใครดึง เออคือไออะไม่รู้นะว่ารองเท้าอันเนี้ยมันจะใช้กับใครได้บ้างเพราะส่วนตัวไอเล่นพีทไอก็ไม่ได้ใช้รองเท้าอันเนี้ย ผมไม่รู้อะไรเลยค่ะพี่ๆ <laughs> เริ่มเกลือนะ เดี๋ยวเอาสักเก้ากล่องเปิดทีละหนึ่งแล้วที่เหลือเปิดทีละห้าไหม โนแลนสิบ อีลูสิบ โอลิยี่สิบ เฮ้ยมันแปลกๆแล้วพี่ๆหนูว่าไม่ใช่ละห้าไหม ทะดา เอ้ยอันนี้การ์ดอะไรโอ้โหแต่การ์ดอะเปิดไปก็ได้แต่หนูกับแมลงวันสองอัน นี่อะไรอะ หีบมัด เอ๊ะอันนี้ป้าที่มันมีใบบวชข้างในอะงั้นเราเก็บไว้กดตอนท้ายนะโอเคถือว่าเกลืออยู่อันนี้ ได้อันหนึ่งได้ได้ได้ เออถ้าสมมติเราอะเริ่มตัน เกมมันเปิดมานานแล้วแล้วของเริ่มตันแล้วไอ้ โกเมดัลเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะไอ้ว่าไอ้นี่ก็เหมือนกันแบบถ้าคนไหนของเริ่มตันแล้วอะอันนี้ก็เอามาทำไม ขออัญเชิญนี่ดีกว่า เอาพระมาสวดหน่อยดีกว่าผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ ขออนุญาตสวดเพิ่มความเป็นสิริมงคลด้วยการกด เอ บี เอ้ยนี่สวดได้แล้วโอเค สวดอีกรอบดิพี่ว่ามันไม่ใช่ว่ะน้องพี่ว่ามัน แปลกๆนิดนึงขอสวดใหม่ ได้บัพพะแล้ว ทุกคนทรงพลังหมดแหละ นี่ไงสูตรพาสวดทุกคนเดี๋ยวเราเปิดกัน อุ้ยเจ็ดแสนห้าไอ้ว่ามันดีนะได้เจ็ดแสนห้าเราได้ของเนี้ยเราก็ไม่รู้ของจะขายออกหรือเปล่าแต่ ได้ตังค์เลยก็ดีอันนี้ใครใช้อ่ะ คืออะไรอ่ะแซนโซมอุ้ยแต่ราคาแพงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจนะ สองแสนห้าการ์ด <laughs> การนกการ์ดหนูอ่ะ เออเอ้ยมันมีอันนี้ในอ๋อโอเค ค่อนข้างเค็มนิดๆนะเค็มนิดๆใช้เวลาเก็บหลายวันอยู่นะคะถึงแบบไอไม่ได้เข้ามาเล่นบ่อยแต่ก็นานอะ อุ้ย มีลุ้น พอลุ้นพอได้ลุ้น อันนี้เกลือไม่ต้องดูเลย เกลือ มันขายไม่ค่อยออกแล้วป้าชาวติกเนี่ยอืมราคาก็ลงละ เฮ้ย คือได้อันเนี้ยคือได้ลุ้นหมดอะ เฮ้ยเจ็ดแสนห้าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ดี มันขายออกอะ คนไม่โดน ชึบชึบนี่ อ่ะเปิดสิบเลยปะล่ะ อุ้ย พี่อันนี้เกินไปปะคือมันเป็นไปได้โอ คือตัวหลักหนูไม่เคยได้อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวต้องมาลองเปิดกันทีว่าข้างในของจริงหรือเปล่า ห้าแสนเฮ้ย อ่ากดทีละหนึ่งขอขอพาสวดใหม่ครับ อ่า เฮ้ย แล้วฉันเฮ้ยบ่อยมาก สูตรพาสวดของดีจัด อันนี้เกลือ เกลือ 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 เอ้ยนี่ก็ได้อยู่ เกลืออันสุดท้ายแฟรี่โอเคหมด เอ้ยเอาเปิดการ์ดกันดีกว่าวะมันเป็นการ์ดหกใช่ไหม อุ้ยมัน นกหนูแน่เลยอะ <laughs> ไม่ต้องรุ้นเลยอะ อ่านี่แมงสาบอันหนึ่ง พัง ฟิโลเมนา จำไม่ได้ว่าของดีหรือเปล่านี่ หมูป่า ไฮแลนด์พาราไซ การ์ดหนูอโนเลียนขายไม่ค่อยออกนะพี่ การ์ดน้องออฟ น้องเงือก นี่ไงการ์ดแมลง หมด คือมันไม่มีการ์ดใหม่เลยอะก็เลย คือการ์ดมันขายไม่ค่อยออกด้วยพี่ๆหนูก็เลยว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่เอามาดู กล่องที่เราเฮ้ยเฮ้ยกันเนี่ยว่า ข้างในเป็นของจริงหรือเปล่าใบบ่งใบบวกที่เราตั้งตารอกันเนี่ย จะมาหรือเปล่า ขอพาสเวิร์ดอีกที เออมา ไปเปิด ใบบวกใบ เฮ้ยอันนี้ก็แต่เขามีกันหมดแล้วดิเขาไม่ทำกันแล้ว <laughs> เอาไว้มา ใบบวกใบ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะ ใบบวกใบ ยังยัง เรามีอีกเก้าครั้งโอกาสของเรา <laughs> คือจัดเลยน้อง โอ้ยใบบวกหนูว่ามันไม่มีจริงพี่พี่เอาจริงมันไม่มีหรอก โอกาตา มีใครเล่นแอดอยู่ปะ เอเราเปิดไปเจ็ด มันไม่มีใบบวกจริงๆหรอคือมันมีอยู่จริงไหมใครเคยได้บ้างคะหนูถามแค่นี้มันมีคนได้จริงๆใช่ปะ คือไอ้อะเล่นสามตัวจะเป็นตัวหลักหนึ่งตัวแล้วก็ตัวเด็กสองตัว ซึ่งก็เล่นมาตลอดไอ้มันจะมีตัวเด็กอีกตัวหนึ่งที่ก็เปิดตลอดก็ไม่เคยได้ตัวหลักก็ไม่เคยได้มันมีจริงๆใช่ปะ โอ้ยเขาไม่เอา <laughs> เริ่มดอแดสามอันสุดท้าย โอ้ย อันสุดท้ายหนูขอใบบวกสักบวกสักใบอะไรก็ได้ เออ อยากรวยให้ค้าขาย อยากชิบหายให้ดองกล่องไว้เปิดขอบคุณค่ะ บทสรุปของเรานะคะ การดองกล่องไว้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า กล่องที่เราเปิดกันไปในวันนี้ ไม่มีใบบวกให้เห็นแม้แต่ใบเดียว <laughs> มันเป็นที่เกม มันเป็นที่ไอ หรือมันเป็นที่ใคร ใครรู้ช่วยบอกผมด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหรือใครที่ผ่านมาเข้าชมนะคะ สำหรับช่องไอจะมีการลงคลิปในเกม Genshin Impact เป็นหลัก ซึ่ง <laughs> นานๆมาทีแบบแพท แพทใหม่ชนแพทเก่าค่อยลงอย่างเงี้ย ดูเอาจอยๆ ขอคนมีเวลาว่างสักวันละ สี่สิบแปด ชั่วโมงมาจอยๆด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในเกมอื่น Ragnarok คงพอแค่นี้ ผมคงไม่ดองกล่องมาเปิดอีกแล้ว เกลือเกินเลยคุณพี่ เล่นยังไงก็เกลือเกมนี้ไม่ต้องหวังอะไรมากกันนะคะ อุ้ย <laughs> พี่จะยิง ไอ ดี หนูหรือเปล่า พี่อย่าแบน ไอ ดี หนูนะ ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ เย้